ช่วงแรกเราพาไปที่งานแถลงข่าวฟุตบอลลีกเยาวชน FA Thailand Youth League รอบชิงแชมป์ประเทศฤดูกาล 2022/2023 โดยแข้งเทพจูเนียร์ True Bangkok United รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี สามารถผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศไปดวลกับฉลามชล ชลบุรี FC เพื่อตัดสินทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเป็นแชมป์ประเทศไทย ในงานแถลงข่าวเราชวนโค้ชพีท จิราวัฒน์ ไหลนานานุกูล หัวหน้าผู้ฝึกสอน True Bangkok United รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี พร้อมด้วย AC ศิรยศ ด่านสกุล กัปตันทีมแข้งเทพจูเนียร์ มาพูดคุยถึงศึกชิงแชมป์ประเทศในครั้งนี้
สวัสดีครับผมศิรยศ สมมาตรครับ
สวัสดีครับ ผมนายศิริยศ ด่านสกุลครับ ชื่อเล่นชื่อ AC ครับ เล่นตำแหน่งกองกลางครับ อายุ 19 ปีครับ ทีมสโมสร True Bangkok United ครับ
ความรู้สึกที่กำลังจะลงเล่นรายการ FA Thailand Youth League รอบรองชนะเลิศ
ก็ ตื่นเต้นครับ เพราะว่ารายการนี้ไม่ได้มีจัดมาหลายปีแล้วครับ ก็เพื่อนๆช่วยกันมาจนถึงวันนี้ก็ มีความต้องการที่จะลงแข่งรอบรองมากครับ
อะไรที่ทำให้ทีมเราผ่านเข้ามาเป็นตัวแทน4ทีมสุดท้ายของรอบประเทศได้
ก็น่าจะให้เครดิตของสตาฟโค้ชเพื่อนพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันจนมาถึงรอบนี้ได้ครับ
พูดถึงชลบุรีที่เป็นคู่ต่อสู้เราหน่อยครับ
ก็คิดว่าเป็นทีมที่ดีครับ ก็รู้อยู่แล้วครับว่าชลบุรีมี academy ที่แบบยอดเยี่ยมอยู่แล้วครับ ก็มีผู้เล่นทีมชาติ เราก็ สู้เต็มที่แน่นอนครับ
เป้าหมายสำหรับรายการนี้คืออะไร
ก็เมื่อเข้ามาถึงรอบนี้ครับ ก็คิดว่าทุกคนต้องการที่จะเป็นแชมป์อยู่ครับ ทุกคนจะทำให้เต็มที่แน่นอนครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนบอลหน่อยครับ
ก็ถ้ามีโอกาสก็ขอให้เข้ามาเชียร์กันที่สนามหรือว่า ดูผ่านทางทีวีหรือไลฟ์สดทางเพจ FA Thailand ก็ได้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับพีทนี่นับว่าเป็นครั้งแรกเลยใช่หรือไม่ที่ทีมเยาวชน U18 ปี สามารถเข้ามาเล่น FA Thailand Youth League ได้ถึงรอบชนะเลิศ
ใช่ครับ เพราะว่าครั้งก่อนจัดเป็น U17 ที่เมื่อ 4 ปีที่แล้วครับก็ U17 ปีสามารถเข้ามาได้ครับ แต่ว่าพอเปลี่ยนรุ่นอายุมาเป็น 18 ปีก็นี่ก็นับว่าเป็นครั้งแรกได้ครับ
อะไรที่ทำให้ทีมเยาวชนผ่านเข้ามาเป็นตัวแทน 4 ทีมสุดท้ายของรอบระดับประเทศได้
ก็คงเป็นความตั้งใจของน้องๆครับที่ช่วยกัน สู้จน ผ่านมา 21 แมตช์ก็สามารถคว้าผลการแข่งขันที่ต้องการมาได้จนเข้ารอบประเทศได้ครับ
พูดถึงคุณภาพของ 4 ทีมที่ผ่านเข้ามาเล่นในรอบรองชนะเลิศนะครับ
ครับก็น่าจะใกล้เคียงกันทุกทีมครับเพราะว่าพอมาถึงจุดนี้แล้วอีกแค่ 2 นัดครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเชื่อว่าน้องๆทุกคนของทั้ง 4 ทีมก็ใส่กันเต็มที่อยู่แล้วครับ
เป้าหมายสำหรับรายการนี้คืออะไรครับ
ก็แน่นอนครับทุกทีมเข้ามาต้องเป็นแชมป์ครับแต่ว่า สโมสรเราเองก็จะทำให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ครับกับ 2 แมตช์ที่เหลือครับ
สุดท้ายครับฝากถึงแฟนบอลที่ตามเชียร์หน่อยครับ
ก็อยากให้เข้ามาชมมาเชียร์เยอะๆครับถ้าไม่สะดวกมาก็ดูถ่ายทอดสดกันก็ได้ครับมาให้กำลังใจน้องๆ True Bangkok United ทุกคนเลยครับเพราะว่าน้องๆพยายามกันเต็มที่มา มากกว่าครึ่งปีแล้วครับผม
สำหรับการแข่งขัน FA Thailand Youth League รุ่นอายุไม่เกิน 18 ปี รอบรองชนะเลิศ True Bangkok United จะพบกับฉลามชล ชลบุรี FC ที่สนามนนทบุรีสเตเดียม ในวันจันทร์ที่ 24 กรกฎาคม 2566 เวลา 1 ทุ่มตรง